สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาสร้างซองแจก True Money Wallet กันก่อนนอนนะครับ ก็ไปสร้างซองเลยนะครับ มูลค่า สิบ บาทด้วยกันนะครับ คนที่ได้รับเอ่อห้าคนนะครับเฮงๆรวยๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับซองตรงนี้นะ ผมกดสร้างเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ภายใต้คอมเมนต์แล้วก็ภายใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมก็ทำคลิปสร้างซองแจก True Money Wallet อีก สิบ บาทไว้ที่ช่อง Find Money นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ที่แจกเอามาแปะไว้ภายใต้คลิปนี้ด้วยเนาะเพื่อนๆก็สามารถกดจากลิงก์เพื่อไปรับเอ่อ True Money Wallet อีก สิบ บาทที่ช่อง Find Money ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ใครกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาพยายามมาจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet แบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามทั้ง สอง ช่องเลยนะครับ ทาง Richteam สร้างรายได้แล้วก็ Find Money นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ